ไปแล้วค่ะ วันนี้ก็ออกอ่า ออกไปเที่ยวอีกแล้ว มันเป็นหน้า summer เราก็จะไปหาซื้อดอกไม้ค่ะ ไปหาซื้อดอกไม้แล้วก็ โอ้ รถติดค่ะ รถติดอืมอ่าไปต่อ จะหาซื้อดอกไม้มาปลูกค่ะ ที่อังกฤษถ้าเป็นหน้า summer นี่ก็อ่า จะต้องปลูกดอกไม้ หรือก็ปลูกผักผักแล้วก็ไปซื้อที่เขาขายเป็นถุงไว้อะค่ะ นี่คือ อ่าที่ Reading อังกฤษนะคะ Reading England ค่ะ อันนี้คือใน town แล้วเข้ามาใน town แล้ว แต่ว่าเราจะออกนอกเมืองเอ่อออกไปไม่ไม่ใช่ตรงกลางเมือง จะออกมาเส้นนี้เส้นนอกค่ะ เพราะว่าถ้าเส้นในอ่าในเมืองมันรถมันจะติด เราก็เลยต้องมาเส้นนี้ค่ะ อันนี้มันก็ไม่ค่อยเคลียร์เท่าไหร่นะคะ เพราะว่ามันจะเป็นกระจกรถนะคะ เรานั่งนั่งรถ ก็ไปเรื่อยๆ ไอ้ไอ้คนขับรถก็ไวจัง อ๋อซิ่งเลย <laughs> โอ้โอ้ โอ้รถไฟค่ะ รถไฟ โอ้ยเมื่อยแขนเลยเนาะ โอ้รถไฟมาแล้วค่ะ เอามีทั้งรถไฟมีทั้งรถบัส อ๋อฮะ ไปต่อค่ะ ไปต่อ เมื่อยแขนแล้ว วันนี้รถไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ค่ะ เพราะว่าคนเขาทำงานกันแล้วมันเป็นกลางวัน วันนี้วันศุกร์ค่ะ แต่ถ้าเป็นช่วงเช้าแล้วรถมันก็จะติด ถ้าเป็นช่วงเย็นรถมันก็จะติดเพราะว่าคนเขาเลิกงานกัน แต่นี้เป็นช่วงกลางวัน เป็นช่วงกลางวันที่เราออกมาบ่ายโมงกว่าๆรถก็เลยไม่ค่อยติดค่ะแต่เราจะพาเพื่อนๆเที่ยว ชมเมืองนะคะ นี่ไง ไปเรื่อยเลย ที่ประเทศอังกฤษนี้ตึกก็ไม่ค่อยสูงเหมือนที่เมืองไทยนะคะ แล้วก็ถ้าถ้าสูงก็คือ ประมาณเนี้ยค่ะ อันนี้คือคือคือสูงแล้วค่ะ ส่วนมากก็จะไม่ค่อยสูงเขาจะ เขาเรียกอะไรอ่ะ ไม่รู้นะ แต่เขาก็ไม่ทำสูงเหมือนบ้านเรา ก็คืออันนี้มา ถึงไหนละ ไปแล้วค่ะ ไปเรื่อยๆ เราจะพาเพื่อนๆชมนะคะ มาดูกันค่ะ เดี๋ยวก็จะถึงสะพานแล้ว นี่ก็เป็นสะพานเป็นแม่น้ำค่ะ ข้างโน้นมีดอกไม้เยอะแยะไปหมดเลยค่ะ <laughs> ทำทำวิดีโอบ้างไม่ได้ คือลืมกดนะคะ ก็เลยพูดไปเรื่อยเปื่อยเลย เออเนาะ มี India music ด้วยนะคะ I don't understand but it's fine Indian music I can enjoy อันนี้เป็นปั๊มน้ำมันค่ะ ปั๊มน้ำมันเล็กๆ แล้วก็มีเอ่อขายของก็เหมือนบ้านเราอะแหละ บ้านเราก็จะมีเซเว่น เป็นช่วงกลางวันรถไม่ค่อยติดค่ะ แล้วคนก็เงียบ แล้วก็เป็นถนนแบบนี้ค่ะ ไม่ก็ไม่มีขายของข้างทางเหมือนบ้านเรานะคะ โทษทีค่ะ กล้องก็เมื่อยมือ ไปแล้ว ไปทางไหนทีนี้ทางนี้ทางนี้ทางนี้ อันนี้บ้านของเขาก็เป็นตึกแถว ถ้าบ้านเราก็เรียกทาวน์เฮาส์นะคะ ไปแล้วค่ะ มาโชว์ดูอ่ามาโชว์ให้ดูเมืองอังกฤษนะคะ ตึกบ้านเขา นี่ก็จะเป็นโซนแบบนี้ก็คือไม่ไม่ใช่ในเมืองแล้วก็จะออกมานอกนอกเมืองค่ะ ไปแล้วบ้านสวยไหมคะ บ้านอังกฤษที่อังกฤษค่ะ จะพาเพื่อนๆไปดู อืมเขาจะอยู่กันแบบนี้แหละค่ะ แต่ถ้าถ้าเป็นใจกลางเมืองตรงที่แถวเราอยู่มันก็จะเป็นอ่าคนต่างชาติก็เยอะ จะเป็นอ่าคนที่แอฟริกาก็มี แล้วก็มีอินเดีย ปากีสถาน บังกลาเทศ แล้วก็อ่าอัฟกานิสถาน หรือก็ทั่วๆไปค่ะเนปาลไทย ก็จะมีอยู่กัน คนปนกับคนยุโรปด้วย แล้วก็คนอังกฤษด้วยค่ะ เป็นเมืองที่เมืองทำงานแต่เมืองที่เราอยู่ไม่ใช่เมืองท่องเที่ยวนะคะ มันก็เลยมีคน หลายๆชาติหลายๆภาษา มาอยู่กันรวมกันอยู่ ก็อยู่กันแบบสงบค่ะ นี่เห็นดอกไม้ไหมคะเพื่อนๆ อันนี้คือดอกไม้เดฟโฟเดลนะคะ มันกำลังออกเป็นสีขาวสวยมากเลยค่ะ ช่วงนี้กำลังออกออกปีหนึ่งก็คือครั้งหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเดือนหน้าก็คงจะโรยละ คิดว่าเดือนหน้าก็คงโรยแล้วค่ะดอกไม้ แต่ว่าดอกเดซีก็ขึ้นเยอะ ไอ้สีขาวๆตรงพื้นนะคะ เดี๋ยววันหนึ่งเราก็จะไปถ่ายให้ ให้เพื่อนๆดู แต่วันนี้มาดูนี้ก่อน ก็ดูไปเรื่อยๆ ดูไปด้วยกันนะคะ ชมดอกไม้มีต้นไม้หลายหลากสี อันนี้คือต้น ต้นดอกอะไรไม่รู้ <laughs> เราไม่รู้จักชื่อค่ะ เขาก็จะอยู่กันอย่างนี้ค่ะ อยู่แบบสงบ ไม่ค่อยวุ่นวายค่ะ เมืองอังกฤษไม่วุ่นวาย อยู่ไปอยู่ได้เรื่อยๆ ชีวิตเรียบง่ายแล้วก็สะอาดสะอ้านดีค่ะ ที่อังกฤษนี่ปีหนึ่งเขาจะมี summer ของเขานี่ไม่ไม่นานค่ะ แค่เดือนแค่สองสามเดือนจะเป็นช่วงนี้ค่ะ เริ่มเริ่มอุ่นและเริ่มอ่าเริ่มอากาศเริ่มดีแล้ว ก็ประมาณเออไม่ใช่เมื่อวานนี้เราเช็คดูก็สิบสององศาค่ะ ก็คือแดดดีแบบเนี้ย อันนี้คือฝั่งนี้ให้ดูฝั่งนี้ ไฟแดงจะเยอะมากเลยค่ะ ไปแล้วทีนี้ก็คืออันนี้คือออกนอกเมืองแล้วค่ะ ออกนอกเมืองแล้ว โอ้โหมีดอกไม้ข้างร้านข้างอันนี้ด้วย เราชอบดอกไม้มากเลย มันจะสวยตามข้างทาง เนี่ยเห็นไหมคะสีขาวๆนั่นนะ Countryside of Reading England นี่ไงเรามาซื้อดอกไม้ตรงนี้ค่ะ ใกล้ถึงแล้วถึงแล้ว อ๋อเรามาดูดอกไม้ โอ้นั่นคือต้นผักกุ่ม ผักกุ่มฝรั่งค่ะ แล้วก็เอาไปนึ่งกินได้นะนั่นน่ะ ถึงแล้วเรามาซื้อดอกไม้ มาดูต้นไม้ไปปลูกที่บ้านค่ะ แล้วค่ะถึงที่เราจะมาซื้อละ อันนี้ที่เราเดินมาให้ดูนี่คือเป็นต้นผักกลุ่มฝรั่งนะคะ เนี่ยผักกลุ่มฝรั่งมันออกแล้วต้นเนี้ยค่ะ อ๋อเดี๋ยวเราไปดูพาไปดูต้นโน้นกันนี่ใช่ทั้งหมดเลยค่ะผักกลุ่มฝรั่งอ่า เราเก็บไปนึ่งกินปีที่แล้วเราก็เก็บไปนึ่งกิน แต่ว่าเป็นอ่าโซนอยู่ที่ใกล้ๆบ้านเรา อร่อยมากเลยค่ะ มันจะเหมือนดอกขจร รสชาติก็จะออกขมๆนิดๆแต่เราก็เอามาล้าง แล้วก็แช่เกลือนิดนึง แช่เกลือนิดนึง แล้วก็ นึ่งให้มันนิ่มๆเปื่อยๆแล้วก็มากินกับป่นปลาแล้วก็น้ำพริกหรือลาบหรืออะไรก็ได้ค่ะ ที่คนเขาชอบกิน เนี่ยเนี่ยคงจะออก นานแล้วมั่งมันบานหมดแล้วเนี่ย ต้นเนี้ย ต้นนี้นี่บานหมดแล้วค่ะ นี่คือผักกลุ่มฝรั่งค่ะ บานหมดแล้วเดี๋ยวเราจะซูมให้ดูนะคะ เนี่ย นี่เป็นแบบนี้ค่ะ นี่ นี่คือผักกลุ่มฝรั่งค่ะ แต่มาแรกๆสิบกว่าปีที่แล้วเราก็กินไม่เป็นหรอก แต่ว่าเพื่อน พอเรามาอยู่นานเราก็รู้จักคนไทยเยอะคนที่เขาอยู่ก่อนเขากินแล้วเราก็กินตามเขาอร่อยดีค่ะ เนี่ย นี่แค่นี้นะคะ